ผู้หญิงตัวเล็กๆจะมาสู้กับเราเขาว่าสตรีคือศัตรู
ในรูมีปูหนีบในหีบมีงูเห่าในกระเป๋ามีตังค์จักบาทครับ
เขาว่ากันไว้ว่าจะเอาอะไรกับใจหญิง
กางเกงลิงตากไว้ก็ยังหาย
หญิงเอาไว้ใจไม่ได้
จะเอาอะไรกับใจหญิงใช่ไหมล่ะเพื่อนเอ้ย
เออ
กางเกงลิงมึงเหรอ
อ่ะ
ตอนนั้นกูเป็นลมกูเห็นตากอยู่กูเลยเอามาดมโอ้ยมีแรงตาแจ้งวาบเลย
โอ้แล้วตอนนั้น
ไม่ใช่โรคจิตกูหายาดมไม่ทัน
เหรอตอนนั้นขอบเหลืองด้วยนะ
หรอ
เนี่ยเดี๋ยวแกคอยดูนะ
ติดอะไรอ่ะ
หากว่าแม้ว่าฉันเนี่ยเห็นหน้าแม่ทัพแห่งเมืองขอนน้อย
อืม
ต่อให้จะน่ากลัวสักแค่ไหนก็ช่าง
อ๋อ
หรือว่าต่อให้จะสวยปานนางฟ้าลงมาปลุกฉันจะใช้มีดพกของฉันเนี่ยแทงเขา
เฮ้ย นายมีมีดพกเลยเหรอเพื่อน
อันแน่นอน
ใครให้มาวะ
พ่อให้มา
ยาวไหม
ก็ยาวอยู่นะประมาณคืบเนี่ย
มึงทำไมต้องมาวัดกันหนากู มีดพกมึงยาวขนาดเนี้ย
เออ
เพื่อนเฮ้ย
ทำไม
กูก็มีมีดพกเหมือนกัน
มีดพกแกขนาดไหน
ขนาดเนี้ย
แม่
แค่เนี้ย
มีดพกหรือเอาไว้แค่เล็บครบ
เอามีดพกกูมึงมี
เดี๋ยวเห็นหน้าจะแทงก็ทะลุเลย
แทงเลย
จะใช้มีดพกแทงพวกฉันเลยยะ
อย่า
<laughs> กลัวเวลาชักออกมามันจะแทงไม่เข้าละสิยามันทื่อจ้ะ
อ๋อเมื่อตอนเย็นนี้
คงจะมีแต่ขี้สนิม
เราทั้งสองคนเนี่ยงัดมีดพกออกมาล้างแล้ว
ใช่เราสองคนงัดเอามาล้างแข่งกันจิ๊ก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 เลย
แม่พูดอะไรน่าเกลียด
ถูกกันนิดไงจิ๊ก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 เมื่อคิดมากไปเอง
เออ
ล้างอย่างเดียวมันคงจะแทงไม่เข้าหรอกเพราะมันไม่คมเพราะถ้าไม่มีหินรับมีด
อ่ะ หินตอนนี้หาไม่เจอแล้ว
นั่นเด็
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอยืมพุงอันน้อยนิดของแม่นางเนี่ยมาเป็นหินรับมีดหน่อยได้ไหมจ๊ะ หัวเราะอีกแล้ว
มันหัวเราะมันนึกอะไรไม่ออกเชื่อกูดิ
ไอ้บ้า จะยืมมือของฉันไปไม่ได้หินรับมีด
จ้ะ
รับดีก็ดีไปถ้ารับไม่ดีโดยหินอันนี้งับมีดพกของพวกท่านล้วนจะหาว่าฉันไม่เตือนเลยจ้ะ
แม่กูเห็นหัวมึงแล้วกูหัวพัดกระหล่ำเลย
น่าจะขาด ไอ้บ้าเขาเรียกทรงผมรวบตึงตีโป่ง
พัดพัดพัดใส่ไข่เนาะโอ้อร่อยยิ่งหายเลย
นี่ทรงนางงามทรงนางงามนางงามนางสาวนครราชสีมา
โอ้ยนางสาวนครราชสีมา
ไอ้นี่มองไปมองมาเหมือนเต่านะ
เออ
มึงว่าก็เป็นน้ำเต้าเลยดีไหม
อันนี้อันอันนี้มันหัวมึงหรือหลังอูฐนี่เลย
มึงกลัวจะทำได้ยากนะมึงเนี่ย
โอ้ยโอ้
หัวหัวน้อยหนึ่ง
เขาเรียกว่าหัวหลิน
แล้วรวบตึง
ใครจะไม่หัวใหญ่เท่าพวกมึง
เอากูหัวสิงโตเนาะ
แล้วรวบตึงได้นะเจ้า
ว่าแต่กูนี่แหละว่าแต่กูนี่แหละไอ้คนงาม
มันรวบ เอาใจเย็นเถอะไอ้บึ้มเอ้ย ก็บูกันทั้งนั้นแหละไอ้เบิ้ม
กูไปเรียกยังไงโอ้โหเขาหาว่ากูชื่อเบิ้มอีกกูเปลี่ยนชื่อแล้วกูเปลี่ยนชื่อแล้ว
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เอาเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยชื่ออะไร
เออ องอาจนามสกุลอาถรรพ์
แม่เป้ง
เออ
องอาจต้องพอละแม่
เห็นหน้าแล้วจะแทงให้ทะลุเลย
กูเห็นมึงแล้วกูหลายลูกบาทเขา
อยากจะเห็นหน้า ว่าจะเป็นยังไง
แทงเลยเพื่อนแทงเลย แทง เอาแทงไหนแทงแทงแทง
เฮ้ยเขาเข้ามานะเข้ามาแล้วแทงจริง
ว้าวโอ้ยโอ้
โอ้ยไม่บรรยาบรรยัง
โอ้
แสบปวดเลย
เสียงหัวกันไม่ออกลูก มาได้ช่วยครับ เป็นรูใช่ไหม มันไม่ธรรมดา
แกนี่แทนจะห่วงเขา
แทนที่จะห่วงกูอีกกี่คอ
ห่วงทำไมล่ะไม่ทำยากกว่า
เออ
โอ้ยโลกกูแตกไปแล้ววะ
นี้ รูเพื่อนรูเลย
แตกปักเลยดังบักเลย
ได้สวยซะด้วย
นั่นสิ
ต้องทำความรู้จักกันซะหน่อย เออคือว่าสวัสดีครับแม่ทัพคนสวย
สวัสดี
ผมมีในนามว่าแม่ทัพทวนทองเป็นแม่ทัพยกกองทัพมาจากเมืองไทยคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันเองมีนามว่าฟ้าลุง
อ๋อนี่นะเรื่องราชธิดาฟ้ารุ้ง
ใช่
หม่อมฉันนี่ขอถวายพระพรด้วยนะพระเจ้าค่ะ
จ้ะ
ดอกไม้งามทั้งสองดอกแห่งเมืองขอนน้อย
อะไรนะเพื่อน
มาให้เราได้ยนโฉมแล้ว
เมื่อกี้เพื่อนว่าดอกไม้งาม
นี่ดอกไม้งาม
คนนี้กูเชื่อเพื่อนว่าดอกไม้งามแต่อีนี่กูว่าดอกไม้จันทน์เลย นี่นี่
กูไว้ใส่ซบมึงละมั้ง
เออ
เนี่ยเหรอ
นั่นนั่น
ทำอะไรอ่ะ
แม่งก้มไม่ได้เลยเนี่ย
มันก้มมา
เพื่อนช่วยกูด้วย
มันจะดูว่ามันจะเก็บอะไร
ช่วยกูด้วยกูโดนระเบิดถังขี้
ไอ้บ้า
ตายกู
กูจะดูว่ามึงจะเก็บอะไรกูจะช่วยเก็บ
ขี้จะดวงแล้วกูเนี่ย
เนี่ยเหรอแม่ทัพแห่งเมืองไทย
อย่าเผลอมึงอย่าเผลอ
พระเจ้าค่ะ
ที่แรกฉันยังไม่เห็นตัวเนี่ยฉันก็กลัวแทบแย่นึกว่าจะตัวใหญ่ปานยักษ์มีเขี้ยวงอกออกลายที่แท้ก็ตัวเท่าลูกหมาเนี่ย
แสบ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 ไปทุกตัวกระเทยกระเทยหลังลวงโอ้ย
มา
อีพวงกระทกลบ
กูไม่มีพวงไอ้บ้า
กูเห็นมึงยืนเยี่ยวเมื่อกี้
เยี่ยวใส่ปากมึงมั้ง
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ
รุนแรงกันเลย
โอเลเซเลหาแอบดูกูเยี่ยว
รู้สึกว่าฟ้าหญิงนี่จะปากคอร้ายซะเหลือเกินนะพระเจ้าค่ะหาว่าหม่อมฉันเนี่ยเหมือนหมา
ใช่
ก็ได้ก็ได้เพื่อผู้หญิงสวยๆอย่างฟ้าหญิงแล้วหม่อมฉันเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่กระทั่งหมาแต่ระวังนะ
ทำไม
อยู่ใกล้หมาตัวนี้นานๆเข้าเดี๋ยวจะเป็นเมียหมาเขาสักวันนะแม่เอ้ยแม่เอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บไป คุณนายตาหลังฟังโอ้ย ไอ้พวกมะเขือหืน
มันก็หูเลย
โอ้ยหืนติดมือเลยเหม็น
มึงไปดมทำไมเล่า
นี่พ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
ว่ายังไงจ๊ะแม่เอ้ยแม่เอ้ย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ
แสบแสบแสบ
ยัง
กูกลัวไม่ทันมันน่ะ กูกลัวไม่ทันมัน
ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็กล้ามาแต่นายเธอออกศึกสงครามมาเยอะ บอกหรือยังจ้าคนที่บ้าน
คนที่บ้าน
ถ้าหากแม้ว่าออกศึกสงครามครั้งนี้ มาเจอผู้หญิงอย่างฉันแล้วก็หลงรักลระวังนะจ๊ะฉันไม่รับรักเนี่ยจะกลับไปบ้านร้องไห้ที่โมกปองแวบปองแวบนะจ๊ะ
มึงอย่าก้มเลย
โอ้
เป็นไร
แสบแสบแสบ กระเทยกระเทยหลอกลวงมา
ทำไม
นินจาฮาตาปิ
เฮ้ยของคุณอากาศเสือเว้ย
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ
นี่ไง
เอ่อคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนอกจากพ่อแม่พี่น้องแล้วหม่อมฉันก็ไม่มีใครหรอกพระเจ้าค่ะที่ว่าจะให้สั่ง
อ๋อเหรอ
อ่า
เออแต่ฟ้าหญิงไม่เตือนหม่อมฉันหาว่าหม่อมฉันนี่จะมารักผู้หญิงสวยๆอย่างฟ้าหญิง
ใช่
โอ้ยฟ้าหญิงนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองเนาะ
ไอ้น้องหยิบมันตะไคร่น้ำเนี่ย อะไร สิ่งมีชีวิตคิดไปเอง ลามตามโขดหิน
คุณไม่ใช่ลูกน้ำ
เอ๊ะ มาหาเปรียบเทียบกันแบบนี้เด้อ
เห็นลูกหญิงเป็นฟอสซิล
ฟอสซิลมันกระดูกของเก่าไอ้บ้า
เอากระดูกน้อยๆเนาะ
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ ก็ไม่แน่เหมือนกันหม่อมฉันก็อาจจะรักฟ้าหญิงก็ได้เพราะว่าหม่อมฉันนี่ก็ไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนฟ้าหญิงนี่คงจะยังไม่มีพระสวามีใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ใช่
เอาอย่างนี้หม่อมฉันว่าเราทั้งสองคนเนี่ยไปเปิดโรงแรมบอสสู้กันตัวต่อตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยวเอาไหมแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
แสบแสบแสบ
ไป บอสบอส
แสบ ผู้ชายผู้ชายหลอกลวง
สองร้อยสามสิบ
ไอ้จมูกบาน
มันร้อยเจ็ดสิบสองร้อยสามสิบขึ้นแล้ว
ไปบ้านสีชมพูกับพี่ไม่เจอ
ไอ้บ้าอันนั้นที่อยู่กู
แก แกได้ชวนเข้าไปบ้านสีชม